บวชให้พ่อแม่ให้แด่ผู้มีพระคุณพี่ป้านาอาการุณขอขอบคุณบวชยกบุญให
ก็ร้อง้ดีอ่ะ
อย่าคิดว่าผมเป็นชายสามโบสถ์ใช่บวชนี้ใคร บวชพึ่งพระไตรเพื่อความสุขล้ำ บวชพระและดีไม่มีเรื่องวุ่นได้บุญสุขใจ ท่องสวดมนต์ไปให้บุญครอบงำ
บวชพระแล้วได้เป็นหลวงพี่ถ้าสบายดีขอบวชประจำแม้มีบุญนำบวชเป็นหลวงพ่อ